เดี๋ยวรอให้เขาแก่ก่อนเนาะ ถ้าใครอยากได้นะคะ นี่ค่ะทุกคนเขามีดอกด้วยนะคะ ทุกคนเห็นไหม ให้พี่หลังช่วยเก็บนะคะ เอาไปแกงอ่อมจ้ะทุกคนจ้ะ แกงอ่อมแซ่บแซ่บเลยจ้ะ นี่ค่ะทุกคนทิปให้ดูคะน้าทะเลค่ะทุกคน แต่ทิปไม่เก็บนะคะ ทิปโชว์ให้ดูเฉยๆเนาะ ตรงนี้เขามีน้อยนะคะ ทุกคนเห็นไหม ขึ้นตามซอกหิน อุ้ย ดู นี่ค่ะ แล้วก็มาดูตรงนี้ก็ ดอกแก่ของเขา นี่ค่ะ ทุกคนดู อุ้ย คะน้าทะเลค่ะ แต่ที่ไม่เก็บหรอกค่ะ มันเล็กเนาะ มันมีนิดเดียวนะคะ อนุรักษ์เขาไว้นะคะ มีไม่กี่ต้นเนี่ย นี่ยอดอ่อนเขาก็มีนะคะ ดูค่ะทุกคนดู ว้าว นี่ค่ะ ดอกคะน้าทะเลนะคะ ทุกคนสวยไหมคะ แล้วเขาจะมีเมล็ดอยู่นะคะ ทุกคน แต่ว่าเมล็ดพันธุ์เขายังไม่แก่นะคะ เดี๋ยวรอให้เขาแก่ก่อนเนาะ ถ้าใครอยากได้นะคะ อ่า ทิพย์จะมาเอาเมล็ดพันธุ์ไปปลูกนะคะ รอให้เมล็ดพันธุ์เขาแก่ก่อนนะคะ ทุกคน อุ้ยสวยมากค่ะ ทุกคนดูค่ะ โอ้ย ดู ดูค่ะ ต้นนี้น่าจะแก่แล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวทิพย์ให้ดูต้นนี้ค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้แก่แล้วค่ะ ทุกคน เมล็ดพันธุ์ ดอกเขาเริ่มร่วงแล้วก็เหลือแต่เมล็ดนะคะ เนี่ย เมล็ดเขานะคะ เนี่ย ดอกเริ่มร่วงแล้วรอ รอให้เมล็ดเขาแก่เต็มที่ก่อนนะคะ เดี๋ยวที่พามาเก็บนะคะ พามาเก็บเอาเมล็ดพันธุ์คะน้าทะเลนะคะ ที่ไม่รู้ว่าจะปลูกได้หรือเปล่าเนาะ สภาพอากาศที่เมืองไทยเนาะ นี่จ้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหรั่งพาไปค่ะ ทุกคนตอนนี้ที่พาทุกคนมาเก็บผักขมทะเลนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ดงผักขมทะเลค่ะ ทุกคนดูค่ะ เยอะมากๆเลยค่ะ โตแล้วนะคะ มาเริ่มเก็บกันเลยค่ะ ทุกคน ที่ทิพย์เก็บไปรอบนั้นทิพย์กินหมดแล้วค่ะทุกคน ก็เริ่มมาเก็บอีกรอบนะคะ เขาเริ่มโตแล้วค่ะ ดู เยอะมาก เก็บเอาแค่ยอดๆนะคะ ให้พี่หลังช่วยเก็บนะคะ ตรงผักขมทะเลค่ะทุกคน
อืม สวยเหรอ
เอาไปแกงอ่อมจ้ะทุกคนจ้ะ แกงอ่อมแซ่บแซ่บเด้อจ้าพี่น้องจ้า ที่เอาไปแกงอ่อมยอดอ่อนๆเขาเนาะค่ะเนาะ ที่เก็บไปรอบที่แล้วที่ทำคลิปนั่นน่ะกินหมดแล้วค่ะทุกคน ทิพก็เลยต้องมาเอาอีกนะคะทุกคน มาเก็บอีกรอบอยู่ใกล้บ้านค่ะ ตรงนี้อยู่ใกล้บ้านไม่ไกลบ้านน่ามากเท่าไหร่นะคะ เนี่ย อืม กินได้จ้ายอดอ่อนๆจ้ะ ทุกคนจ้ะเยอะแยะมากมาย ใครจะเอาก็มาเอาจ้าผักขมทะเล จ้ะ แป๊บเดียว จ้ายอดอ่อนๆจ้ะทุกคนจ้ายอดอ่อนๆจ้ะ เพิ่งขึ้นใหม่จ้ะอันนี้ต้นต้นเล็ก เลือกเอาจ้ะ ตรงไหนอ่อนก็เอาตรงนั้นเนาะ นี่จ้ะ โอ้ยยางสวยจ้ะ นี่ มีทั้งตัวผู้ตัวเมีย เราจะตัวผู้ ทีนี้ตัวผู้เขา นั่นน่ะ นั่นก็ใช่นะคะทุกคน ใช่หมดเลยขึ้นเต็มไปหมดค่ะ เยอะเต็มไปหมดจ้ากระจาย เก็บเอาผักฟรี ก่อนที่เขาจะแก่เอาไป แช่ตู้เย็นไว้นะคะ นะ ทุกคน เก็บเอาไปแช่ตู้เย็นไว้เดี๋ยวเขาแก่ก่อน แก่แล้วกินไม่อร่อย โอ้ยดงผักขม นั่นจ้ะ นี่อีก เพียบจ้ะ เลือกเอาอ่อนๆจ้ะทุกคนนี่ หาอยู่หากิน ในต่างแดนจ้ะพี่น้องจ้ะบ่อดจ้ะ ขยันหากินหาอยู่เนาะ ผักฟรีมีเยอะแยะผลไม้ฟรีมีเยอะแยะในป่าจ้า ขอแค่ขยัน เพียบเลยจ้าพี่น้องจ้านู่น นู่นก็ใช่นะจ๊ะนู่น นี่ค่ะทุกคนเขามีดอกด้วยนะคะ ทุกคนเห็นไหมเนี่ยดอกของเขาค่ะ เพียบจ้ะ นี่จ้าทุกคนเต็มแล้วจ้าทุกคนจ้า ทิปพอแล้วจ้าทุกคนได้เยอะแล้วจ้ะ เกือบเต็มตะกร้านี่จ้ะ เดี๋ยวทิปจะเอาไปกินเองแล้วก็แบ่งให้พี่ที่ทำงานด้วยนะจ๊ะก็เลยเอาเยอะเนาะวันนี้ นี่ค่ะทุกคนที่ได้วันนี้นะคะ เยอะแล้วเนาะ ค่ะ ก่อนจบคลิปทิปก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่รับชมนะคะ
Woohoo!
เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ Bye bye. Let's go home eat.
<laughs> บ๊ายบายค่ะ